เอาแล้วก็พอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับอีเวนต์เพิ่มโอกาสได้รับจากกาซ่าครับผมเป็นตัวแดเนียลผู้อัญเชิญ เพลิงครับผม แล้วก็แดเนียลผู้อัญเชิญ สายฟ้าแล้วก็แดเนียลผู้อัญเชิญน้ำแข็งครับผม นี่ครับ นี่ เป็นอย่างนี้เลยครับโคตรเท่ครับผม เท่สุดๆบอกไม่ได้ตรงๆ ไปเลยครับไม่ต้องรีรออะไรมากมาย นะ ลอง เปิดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เมื่อไหร่จะเข้าได้ครับรอเป็นปี ถ้าได้แดเนียลผู้อัญเชิญแห่งไฟ เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งถ้าได้แดเนียลผู้อัญเชิญแห่งไฟ dislike อ่ะ ถ้าได้ ถ้าไม่ได้ครับให้กดไลค์ครับผม ถ้าไม่ได้ให้กดไลค์ครับผม ถ้าไม่ได้แดเนียลผมขอไลค์ครับ20ไลค์เอา ป้าครับถ้าไม่ได้ตัวในพวกนี้ครับ ยกเว้นนักเวทเจมครับถ้าไม่ได้ตัวในพวกนี้ ผมขอ20ไลค์ เอายังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วเพราะผมมั่นใจไง ถ้าได้ผมก็ชิบหายครับผม dislike บินมาทันทีเลย เนี่ยผมจะปิดตาผม ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  ตัวอะไร8 ดาว ตัวอะไรซูเปอร์ลีโอนาครับก็พอได้ครับผม ตัวต่อไปครับอย่าเพิ่งครับ เป็นซูเปอร์ลีโอนาครับ น่าจะดี นะหรือเปล่าไม่รู้ช่างมันเถอะนะโอเคช่างมัน นะช่างมันเถอะ เปิดตัวต่อไปกันแล้วครับปึ๊บปุ๊บพิงนี่ก็ชอ ตึ๊ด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  ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร6 ดาว เวสตาร์ไอ้ใบ เป็นตัวนี้เลย มาใหม่ ดวงเจ๊งครับผมเจ๊งแน่นอน กาชาเจ๊งครับ ให้ GM ดูได้เลยว่า กาชานี้มันไม่ควรมาถ้ามันมาโอกาสได้รับประมาณ10 เท่าครับเอาประมาณนี้3 เท่าน้อยเกินอ่ะ กาชา อะไร จักรพรรดิเจม มา ไม่ได้ต้องการเอ๊ะไม่ได้ต้องการ เพื่อ กี่ตัวละ 4ตัวแล้วใช่ไหม ตัวที่5ก็เจ้า โอลีอา ตัวที่6ครับ พุกกัชชา ต่อเรียงคิวกันเลย ตัวสุดท้าย เจ๊งครับเจ๊งฮะ เจ๊ง บอกได้เลยว่าเจ๊งสุดๆจุดกัชชาโอ้ย เอาเฮ้ย ตัวที่อะไรนี่งงตัวที่8เหรอมีเหรอ7ตัวนะ ตัวสุดท้ายขอปล่อยวาง หลับตาลง แล้วตั้ง ตัวที่อะไรวะ8ดาวทีเล็กโอ้โหเห็นคำว่าทีเล็กนี่รีบบินเลย รีบบินเลย <laughs> ปวดขาว่ะ ใครก็ได้มานวดให้ที เนี่ยตัวที่ได้มา แซลลี่ ทีเล็กแซลลี่ครับผมแล้วก็ลิโอนาร์ด8ดาว ลีอา7ดาวบอส7ดาวเจมส์7ดาว โคนี่6ดาวซันดี้6ดาวอันต้า แล้วก็ลิโอนาร์ดกบแล้วก็นี่ทุยครับผม ได้มาประมาณเท่านี้ครับผมดูจากตรงนี้ได้ครับผมปั๊บปั๊บนี่ ตัวที่คุ้มก็มีอยู่ตัวเดียว ก็ คือซูเปอร์ลิโอนาร์ด มีตัวเดียวครับผมที่คุ้ม เอามาอัพใส่ตัวนี้แล้วกันนะ ก็จะเป็นบวก2ครับผม ปั๊บ นี่ 3,000 อุตส่าห์ยอมเสียตังค์นะเนี่ย ใจดีแบบนี้หาไม่ได้แล้ว ถ้าช้ากว่า ทีเล็กมาใหม่ ไม่ค่อยอยากได้ว่ะ แต่ก็มาแล้วอ่ะ ช่างมัน เนาะ ตัวที่คุ้มก็มีติดเดียว โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ครับก็จะใครชอบก็ อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณมากครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับเย้ ดวงกุดจัง เหมือนตะกรุดเปล่าวะ